เรามาดูข้อสอบเรื่องความสัมพันธ์และฟังก์ชันกันนะครับ เริ่มต้นกันด้วยข้อที่1นะครับ ครูกำหนดให้ A นะครับคือเซตของ2และก็4และก็8นะครับ และก็ B คือเซตของ A กับ B โจทย์เขาถามว่าจงหา A cross B นะครับ การเขียน A cross B นะครับเราเขียนเป็นเซตของคู่อันดับนะครับจาก A ไป B นะอย่างนี้คือเอา A เป็นตัวหน้าเอา B เป็นตัวหลังนะครับ ครูก็จะได้ A cross B จะได้เท่ากับ เซตของอะไรครับเอาไล่ทีละตัวนะครับเอา2จับคู่กับ A เอา2จับคู่กับ B อย่างนี้นะครับไล่เป็นสเต็ปอย่างนี้นะครับก็จะเป็นคู่อันดับอะไรครับ 2A นะครับ คู่อันดับ 2B แล้วก็จากนั้นก็จะเป็นเอา4ไล่นะครับ ก็จะเป็น คู่อันดับ 4A นะครับ คู่อันดับ 4B แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับเอา8จับนะครับ ก็จะเป็นอะไรครับ คู่อันดับของ 8A แล้วก็สุดท้ายก็คือคู่อันดับของ 8B นะครับ แล้วก็ปิดเซตอันนี้เรียบร้อยนะครับอันนี้คือ A cross B นะครับ เรามาดูกันที่ข้อที่2นะครับ เรายังอยู่ในเรื่องของความสัมพันธ์และฟังก์ชันกันนะครับมาดูโจทย์ข้อที่2กันนะครับโจทย์เขาบอกว่ากำหนดให้ f x ลบ2นะครับเท่ากับ 3x ลบ7จงหาค่าของ f(x) ก็คือหา f(x) ปกติเรานะครับ หลักการง่ายๆเนาะครูจะย้ายข้างนะครับครูก็จะเขียน f เฉยๆนะครับ อันนี้ครูก็จะเขียน x สังเกตนะครับอันนี้ลบ2จากลบครูต้องไล่มาบวก ย้ายมาที่ตำแหน่งที่มี x นะครับ3เปิดรอไว้นะครับเปิดวงเล็บรอไว้นะครับอันนี้มี x ครูก็เขียน x โอเคนะอันนี้จากลบต้องไล่มาอะไรครับมาบวกก็กลายเป็นบวก2โอเคนะครับ แล้วก็ปิดวงเล็บไว้แล้วก็ลบ7จากนั้นกระจายนะครับกระจาย3เข้าไปข้างในนะครับ กระจาย3เข้าไปข้างใน ก็จะได้อะไรครับ3คูณ x ได้ 3x นะครับบวกกับ2ก็เป็นบวก6นะครับแล้วก็อันข้างนอกก็คือลบ7นะ อันนี้ขออนุญาตเขียนเป็น f(x) ก่อนนะครับโจทย์ถาม f(x) นะอันนี้เคลียร์ก้อนนี้ให้เสร็จนะครับดังนั้นครูก็จะได้ว่า f(x) ตามที่โจทย์ถามนะครับก็จะได้เป็นเท่าไหร่ครับอันนี้ 3x ลอกมานะครับอันนี้บวก6ลบ7บวก6ลบ7ก็จะเหลืออะไรครับลบ1นะครับเรียบร้อยนะครับสำหรับ f(x) นะครับ อ่ะเรามาดูต่อกันที่ข้อที่ 3 นะครับ โจทย์เขากำหนดให้ f(x) เท่ากับ 4x บวก5แล้วก็ gx เท่ากับ 2x ลบ1โจทย์ถามว่า fog ของ 3 ตรงกับข้อใดนะครับ หรือมีค่าเท่าไหร่นั่นเองนะครับอ่ะอันนี้ครูขออนุญาตแปลงตรงนี้ก่อนนะครับ ครูจะเขียนใหม่เป็นอะไรครับ f วงเล็บ g แล้วก็ 3 นะครับ เขียนแปลงเป็นอย่างนี้ก่อนนะครับ แสดงว่าครูต้องมีหน้าที่ไปหา g 3มาก่อนนะครับ g 3ไปหา g 3มาก่อนนะครับ g 3อยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ครูก็จะแทน 3 ตรงใน gx นะครับ ครูหา g 3มาก่อนนะครับ แอบทดไว้ตรงนี้นะครับ g 3 g 3นะครับ ก็จะเป็น 2 คูณกับอะไรครับ คูณกับ 3 แล้วก็ลบ1นะครับ ขออนุญาตทดตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น g 3เท่ากับ2คูณกับ3ลบ1นะครับ มี x ตรงไหนแทน 3 ตรงนั้นนะครับ ครูก็จะได้อะไรครับ2คูณ3เป็น 6 ใช่ไหม6ลบ1เหลือเท่าไหร่ครับ2คูณ3เป็น 6 6ลบ1เหลือ 5 ใช่ไหมแสดงว่า g 3ของครูคือ 5 โอเคนะครับ ครูก็จะเขียนใหม่นะครับ ก็กลายเป็น f ของอะไรครับ เมื่อกี้เราได้ g 3ก็คือ 5 ครูก็แทน 5 ลงไปเลยนะครับ g 3คือ 5 นะ โอเคนะ จากนั้นนะครับ เราหาอะไรต่อครับ หา f5 นะครับ f5 ครูขออนุญาตทดไว้ตรงนี้นะครับ f5 f5 ทดไว้ตรงนี้นะ แสดงว่า f5 x ต้องแทนด้วยเลขอะไรลงไปครับ เลข 5 ลงไปใช่ไหมครูก็จะเขียน 4 คูณกับอะไรครับ มี x ตรงไหนแทน 5 ตรงนั้นนะครับ ก็4คูณ5นะครับ แล้วก็บวกกับ 5 โอเคนะครับ4คูณ5เป็นเท่าไหร่ครับ20 20 บวกกับ 5 เป็นเท่าไหร่เอ่ยเป็น 25 นะครับ ดังนั้นนะครับ f5 ก็คือตอบเท่าไหร่ครับ 25 แสดงว่า fog ของ 3 นะครับ ตอบ 25 เรียบร้อยนะครับสำหรับข้อที่ 3